สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะคะ หน้าปกอย่างนี้นะลูก แล้วก็เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะดูควบคู่กันไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสระอี นะลูกนะ เขาบอกว่าให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องม้าอารีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ นิทานเรื่องม้าอารี ชาวนาคนหนึ่งเลี้ยงม้าไว้ เพื่อขี่ไปยังที่ต่างๆ เลี้ยงวัวไว้ไถนา ชาวนาทำเพิงให้ม้านอน ส่วนวัวให้นอนอยู่ข้างบ้าน คืนหนึ่งฝนตกหนัก วัวจึงเดินเข้ามาขอม้าหลบฝนที่ข้างเพิง พอฝนสาด วัวก็ขอขยับเข้าไปในเพิง ทุกที ทุกที จนในที่สุด ดันม้าออกไปยืนตากฝน ส่วนวัวเข้าไปยืนในเพิงแทน มีคำถามนะคะ เมื่อนักเรียนฟังนิทานจบแล้วนะคะ เขาถามว่านักเรียนจะทำอย่างม้าหรือวัว เพราะอะไร ไหนตอบสิคะ ให้เวลาคิด 5 วินาทีนะลูก นักเรียนจะทำอย่างม้าหรือวัวคะ ทำอย่างม้าใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนเป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อนะคะ ใจดีนะคะ ม้าขยับที่ให้วัวเข้าไปอยู่นะคะ แต่วัวเป็นไงคะ วัวก็ไม่ควรจะเข้าไปถึงขนาดทำให้เพื่อนต้องออกมายืนตากฝนใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นวัวเราก็ควรจะรู้จักเกรงใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนแล้วต้องเกรงใจเขา ไม่ใช่เข้าไปอยู่ในเพิงจนม้าต้องออกไปยืนตากฝนนะลูกนะต่อไป เดี๋ยวเราจะมา ตอบคำถามนะคะ ทีนี้นักเรียนก็เอาหนังสือแบบฝึกหัดนะลูก แล้วก็ดูคำถามนะคะ เขาบอกว่าเรื่องม้าอารีมีตัวละครกี่ตัว นักเรียนดูสิคะ ช่องแรกนะคะ ถ้าข้อไหนถูกนักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมนะคะ ม้าอารีมีตัวละครทั้งหมดกี่ตัว ช่องแรก1ตัว 2ตัว 3ตัว กี่ตัวคะ3ตัวนักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกตรง3ตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวละครตัวแรกก็คือชาวนา ตัวที่2ก็คือม้าตัวละครที่3ก็คือวัวนะคะถือว่าเป็นตัวละคร3ตัวตอบข้อนี้นะคะข้อ3ต่อไปข้อ2เขาถามว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้น ภาพที่1นะคะเขาบอกว่ากลางวันและแดดออก ใช่ไหมคะ ภาพที่2เขาบอกว่าฝนตกและแดดออก ส่วนภาพที่3เขาบอกว่ากลางคืนและก็ฝนตกเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเวลาใดคะ เวลาไหนลูกคิดสิ เวลากลางคืนนะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นแดดออกหรือฝนตกคะ ฝนตกเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ3นักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกตรง ข้อ3นะคะต่อไป ข้อ3ถามว่า ก่อนฝนตกม้าและวัวอยู่ที่ใด ภาพที่1นะคะนักเรียนสังเกตภาพที่1วัวอยู่ข้างในม้าอยู่นอกเพิง ภาพที่2ม้าอยู่ในเพิงวัวอยู่ข้างนอกเพิงภาพที่3ทั้งม้าและวัวอยู่ในเพิง เขาถามว่าก่อนฝนตก ม้าและวัวอยู่ที่ใดนักเรียนว่าข้อไหนคะ คิดซิ ก่อนฝนตกม้าอยู่ในเพิงวัวอยู่ข้างนอกตอบข้อ2นะคะนักเรียนกาเครื่องหมายถูกในวงกลมที่2เลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ วัวในเรื่องนี้มีนิสัยอย่างไร วัวนะคะมีนิสัยอย่างไร ข้อแรกนะคะมีน้ำใจ ข้อ2อดทน ข้อ3เห็นแก่ตัว วัวเป็นยังไงคะ เห็นแก่ตัวนักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกไปนะคะ ต่อไป เมื่อเรียนเสร็จแล้วเรามาเรียนต่อนะลูก เรื่องสระอีนะคะเรื่องสระอีคราวนี้ก็เป็นหนังสือหลักภาษานะคะ สระอีเป็นสระเสียงยาวให้นักเรียนจำตรงนี้ไว้ด้วยนะลูกสระอีเป็นสระเสียงยาว เพราะเดี๋ยวในแบบฝึกหัดจะมีถามนะคะเขียนไว้ตรงไหนเขียนไว้บนพยัญชนะต้นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวจะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ วิธีการเขียนสระอีเวลานักเรียนจับดินสอนะลูกให้จับให้นิ้ว ชี้กับนิ้วหัวแม่มือชนกันนะคะแล้ว ขีด1เส้นโค้งไปข้างหน้า โค้งไปข้างหลัง2แล้วลาก3ขีดลงมานะคะ มี3เส้นนะคะโค้งไปข้างหน้าโค้งข้างบนลงล่างและขีดนะคะสระอีเป็นสระเสียงยาว ต่อไปคุณครูจะสอนอ่านนะคะ ข้างบนนี้อ่านว่าอ่านคำแคล่วคล่อง อ่านตามครูสิคะ อ่านคำแคล่วคล่องค่ะ ต่อไปเวลาสะกดอ่านสะกดคำเขาจะอ่านว่าดี อ่านตามครูเรียนลูกดี สะกดว่าดออีดี ทีนี้เรามาสะกดนะคะ พร้อมกันนะคะ ดออีดี ตออีตี ปออีปี ฝออีผออีผี ฝออีฝี สออีสี ชออีชี ทออีที พออีพี มออีมี ยออียี รออีรี ต่อไปนะคะ ขออีขีไม่เอกขีอ่านตามนะคะ ขออีขีไม่เอกขีต่อไปสออีสีไม่เอกสี ปออีปีไม่เอกปี คออีคีไม่เอกขี้ ซออีซีไม่เอกซี่ ทออีทีไม่เอกที่ จออีจีไม่โทจี้ บออีบีไม่โทบี้ ชออีชีไม่โทชี้ นออีนีไม่โทนี้ ยออียีไม่โทยี ลออีลีไม่โทลี ต่อไปนะคะ จะเป็นคำสระอีที่มีตัวสะกดนะคะ สังเกตว่าตัวสะกดนะคะ จะเป็นดอเด็กเป็นตัวสะกดหมดเลยนะคะ ข้างบนนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ เอาอ่านตามครูนะลูก กออีดอกีด ดออีดอดีด ขออีดอขีด ชออีดอฉีด ซออีดอซีด มออีดอมีด รออีดอรีด กออีบอกีบ จออีบอจีบ ตออีบอตีบ บออีบอบีบ หออีบอหีบ คออีบอคีบ รออีบอรีบนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านคำแคล่วคล่องนะคะ แล้วอ่านอย่างนี้ละค่ะเหมือนที่คุณครูสอนมานะคะ เมื่อนักเรียนอ่านแล้วให้นักเรียนบันทึกนะคะ บันทึกดอยดีตออีตีปออีปีบอพอฟออีฝี ลงในสมุดนะคะ แถวหนึ่งให้เขียน5คำนะลูก5ตัว 1 2 3 4 5 นี่คือแถวที่1แถวที่2ต่อไปก็นับไปอีก5ตัวนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนแล้วนะคะ ลงในสมุดบันทึกแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา พบกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปเพลงสระอีไปให้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ